นี่นะคะปลาขาวซื้อมาจากตลาดสด ปลาเกลือแดดเดียว ทางภาคกลางเราเรียกปลาตะเพียนคงจะแบบเดียวกัน อันนี้มีปนกันมาหลายอย่างนะ มีปลาที่คล้ายๆปลาขาวปลาอย่างอื่นด้วยเนี่ย ทอดไฟกลางๆค่อนมาทางเบาหน่อย ทอดให้กรอบนอกนุ่มในเลย กลับได้แล้วค่ะ กลับอย่างนี้เลยทีเดียวเลย คือรอให้ เขาเหลืองทีละด้านนะคะ อย่าไปเขี่ยไปเขี่ยมา ไม่งั้นมันจะติดกระทะ อันนี้ด้านไหนแล้วเนี่ย กลับได้แล้วค่ะ กลับอย่างนี้เลยทีเดียวเลย คือรอให้ เขาเหลืองทีละด้านนะคะ อย่าไปเขี่ยไปเขี่ยมา ไม่งั้นมันจะติดกระทะ อันนี้ด้านไหนแล้วเนี่ย สมควรแก่เวลา เอาตัวเล็กขึ้นก่อนนะจ๊ะ สมควรแก่เวลา เอาตัวเล็กขึ้นก่อนนะจ๊ะ เอาตั้งตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็หยิบใส่เลย ทอดทีเดียว นี้ปลาอะไรไม่รู้ ครีบตรงท้องสีแดง อืม หมดเลยทีเดียว อืม อย่าเพิ่งไปเขี่ยไปคนนะคะ ให้เขาผิวที่โดนน้ำมันชั้นล่าง ให้เขาเหลืองก่อน การเหลืองของ ผิวหนังปลามันจะทำให้ ตึงตัว แห้งแล้วก็ไม่ติดกระทะ ถ้าเราไปเขี่ยตอนสดๆแบบนี้ติดกระทะทุกราย อืม เย็นจนจับได้แล้วนะคะ อืม นี่ค่ะ เห็นไหม แกะกินกับน้ำพริก โอ้โห อย่าบอกใครเชียวกินข้าวด้วยมือ เขาเรียกเปิบมือ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะหนังปลาจะตึงแล้วก็จะหด ไม่ติดกระทะ ชึบแบบนี้เลย อืม นี่อยู่ที่เก่า ติดกันเป็นแพ ติดกันตรงนี้แหละ ตรงหลังปลา ตรงขอบปลาที่ชนกันนี่แหละ อ้าว กลับอีกสักหนึ่งครั้ง ครั้งที่สาม ขอตัวเล็กขึ้นก่อนนะจ๊ะ อืม ตั้งขึ้น ตัวเล็กตัวนี้บ้าง เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป กรอบนอกนุ่มในเนาะ ไปกระเด็นใส่เขาทำไมอ่ะ ตัวเองกระเด็นใส่เขาทำไมอ่ะ น้ำมันกระเด็นใส่ซอกคอเลยอ่ะ เนื้ออ่อนๆซอกคอนะ เดี๋ยวต้องปิดไฟได้ละ เดี๋ยวต้องเอาว่านหางจระเข้ทาอยู่ในตู้เย็นทอง เอาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนกระทะนี้ ส่วนกระทะนี้พร้อมกินเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ใส่เห็ด น้ำมันหอย เห็นไหมน้ำในหอยไอ้น้ำใน น้ำในเห็ดอ่ะ ออกมาเยอะแยะเลย ใส่พริกอ่อนเลยพริกสด ใส่พริกสดใส่ผงนัว น้ำตาล นี่นะคะ ใบโหระพาต้นหอม ใส่ไปเยอะๆ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟเลย ตักขึ้นได้ อืม นี่ค่ะ จัดสำรับอาหารได้แล้วตอนเช้า มากินข้าวกันค่ะ นี่ อะโลเวล่านะคะ โลชั่นครีม บ้านหางจระเข้ ซื้อมาจากร้านขายยาโดยเฉพาะ กรณีฉุกเฉิน บางทีเราไม่ต้องถึงกับไปตัดใบสดมา เพราะว่ามันใช้ไม่หมดเสียดาย อันนี้ก็จะเตรียมไว้ในตู้เย็น ทาผิวหน้าได้นะอันเนี้ย แล้วก็ ทาบริเวณจุดเกิดเหตุของเราได้โดนความร้อนกระเด็นใส่ตรงไหน ระหว่างที่พักปลาไว้ก่อน มาป้ายอันนี้ก่อนโดยเร่งด่วน เดี๋ยวนะ นี่ จะเป็นเจลใสแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ย ทาเลยค่ะซอกคอ เย็นชื่นใจ ถ้าเราไม่รีบทาเดี๋ยวผิวหนังเราจะแดงแล้วก็พองนะคะ อ้าว หยิบขึ้นมาได้ค่ะ เย็นละ เย็นละ เย็นแล้วนะจ๊ะ กำลังน่ากินเลยจ้า เพื่อนๆมาทานข้าวกันนะ นี่สำหรับเช้านี้ค่ะ นี่แจว กินข้าวกันนะจ๊ะเช้านี้ ชิมอันนี้ก่อนนะจ๊ะ อืม ผัดเห็ดผัดเห็ด กำลังอุ่นข้าวให้ เพราะว่าอุ่นไปรอบแล้วตอนปิงปองกินก็อุ่นซ้ำให้มันร้อนๆ นี่ค่ะ ผัดเห็ดนะคะพริกอ่อนใส่ใบโหระพา อืม เนี่ยกรอบอย่างเงี้ย อืม อืม กรอบนอกนุ่มในเด้อกัดได้ถึงหาง อือหือ อย่าบอกใครเชียว อืม หมดแล้วค่ะ หน่อไม้จีนเต็มปากเต็มคำเลย อืม